อ่าโอเคครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่อรุณนะครับ ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมพี่ถึงมีอ่าชุดลูฟี่นะครับผมร่างนิกะนะครับก็คือพี่นะครับก็เรื่อยเปื่อยของพี่นั่นแหละ <laughs> ก็คือคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่านะครับเพราะคลิปมันสั้นนะครับ ทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่เอ่อคลิปนี้นะครับ อาจจะปกไม่สวยนะครับ ก็คือพี่ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ที่เอ่อมีแอปทำปกนะก็คือ iPhone มันไม่มันมีมันก็คือ มันไม่มีโหลดนั่นเองนะครับผมก็คือมันไม่เหมือนไอ้ Android นะครับคือพี่ต้องรออ่าโทรศัพท์ของพี่นะครับผมก็คือโทรศัพท์ที่พี่ทำคลิปปกติ นะครับผมที่พี่ทำคลิปอ่า Roblox นั่นแหละนะครับที่พี่ทำคลิปพี่ทำด้วยมือถือทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่รออ่ามือถือของพี่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้แบบมีปกสวยๆกันนะครับอ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องดีกว่านะครับก็คือ คลิปนี้นะครับผมพี่รุนนะครับก็จะบอกคร่าวๆนะครับว่า เดี๋ยวพี่นะครับจะทำการแจกอ่ารหัส Roblox นะครับซึ่งจะเป็นรหัสอะไรนะครับผมเออไม่ใช่ดิก็ซึ่งจะเป็นรหัสตัว rare นะครับผมเผ่า วี สี่ หรือว่าอ่าผลตื่นนะครับผลถาวรนะครับก็ใครอยากได้แบบไหนนะครับก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับตามกติกาของเรานะครับซึ่งกติกาของเราง่ายๆเลยนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่รุนแค่นั้นเองนะครับก็รับไปเลยนะครับรหัสฟรีๆนะครับจะเป็นรหัสอ่าตัวตึงนะครับผมขนาดไหนก็เดี๋ยวเราเราชมคลิปหน้านะซึ่งพี่ก็เดี๋ยวไปหาร้านก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ก็ จะสรรหานะครับผมนะก็คือสรรหาคลิปลงนั่นแหละนะก็จะเอามาแจกกันแหละเนื่องจากว่าเราก็ห้าห้าหมื่นซับแล้วเรายังไม่ได้แจกเลยนะครับก็คือตอนนี้พี่ติดทหารนะครับก็อาจจะลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างไงพี่ก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่พี่แบบหายไปนานมากๆเลยเนาะนะครับก็คืออีกปัจจัยหลักหนึ่งเลยก็คือ เวลาพี่จะลงคลิปนะครับพี่ไม่มีเอ่อแอปทำปกนะครับซึ่งมันอาจจะไม่มีปกนะครับผมอาจจะไม่มีปกสวยหรือว่าเอ่อปกที่ดึงดูดคนดูนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบเพียวๆเลยก็ได้นะครับยังไงก็ ขอโทษทุกคนไว้ก่อนนะต้องบอกว่าขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเราแจกผลเหมือนเดิมครับก็สำหรับใครที่อยากได้ผลอะไรก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับว่าอยากได้ผลอะไรนะครับผมพร้อมชื่อด้วยนะครับไม่ไม่มีชื่อพีเอสไว้ไม่ได้นะครับนะนะครับก็ตอนนี้พี่อยู่ในเอ่อ ในตัวเกมของ Blox Fruits นะครับซึ่ง Blox Fruits มีตัวเกมหลายมากๆเลยนะครับพี่ก็กำลังศึกษาแบบค่อนข้างจะ ศึกษานะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ได้เข้าตัวเกมมานานมากเลยเนาะนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่องพี่ลุนด้วยนะครับผมอ่าหลังจากนี้ก็อาจจะลงคลิปบ่อยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องดูเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมซึ่งอาจจะไม่มีปกสวยๆบอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่รุนนะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับแต่เราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยืดยาวนะครับเข้าใจเลียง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  เล่นกันนะครับแบบสนุกสนานกันแหละนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเราทุกคนนะจุ๊บว่าจับจุ๊บ